ทุกคนครับ วันนี้ผมจะไปรับภรรยาใหม่ครับ ฟังไม่ผิดครับ ผมจะไปรับภรรยาใหม่ครับ อยากรู้ใช่ไหม ไปดูกันเลย ผมต้องไปรับภรรยาใหม่ครับ ผมเตรียมตัวไปรับภรรยาใหม่ครับ
ภรรยาใหม่ใช่ไหมเต้นได้เลย
ใช่ครับ <laughs> จ๊ะเอ๋มาแล้ว เฮ้ย
เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใครเนี่ย
ฮะ
อันนี้ใครเนี่ย
ยังไม่รู้ค่ะ
กลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว น่ะ เดี๋ยวกระเป๋าให้นะครับขอบคุณครับ เป็นไงบ้างครับ
ฮะ
เป็นไงบ้างครับจมูกใหม่
เสร็จแล้วเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
ไม่เจ็บด้วย
อันนี้ก็อยู่ในการพักฟื้น
ใช่
10 กว่าวันแล้วก็จะไปถอดนั่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ยังดูไม่ออก
อ่า ใช่ยังไม่รู้เลยค่ะ ทาด้วยซี่โครงกระดูกอ่อน
ว้าวทำด้วยซี่โครงกระดูกอ่อนแล้วกระดูกอ่อนไปใส่จมูก
ใช่ครับ
โอเค
เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะแต่ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ให้กำลังใจกันเยอะมาก
นี่ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้แฟนใหม่เลยเว้ย
อะไร
อ๋อ